สาวๆจ๋ามาเปลี่ยนผมเสียให้เป็นผมสวยมีวอลลุ่มเงางามแบบไม่ต้องพึ่งร้านทำผมกันดีกว่า ที่สำคัญเนี่ยมีโปรโมชั่นร้อนแรงมาบอกด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าเดือนนี้เดือนเกิดของ LOOKNAM เองลดกระหน่ำ
Now you're in my way. I trade my soul for a wish, pennies and dimes for a kiss. I wasn't looking for this, but now you're in my way. Your style was holding ripped jeans, skin was showing.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ LOOKNAM จะมาให้ดูผม อันนี้ไม่ได้พิการเด็กนะว่าทำไมหัวโตข้างเดียวนะคะอันนี้คือผมที่ไดแล้วนะคะ LOOKNAM ก็จะใช้ได9หัวนะคะไดแบบนี้นี่ซึ่งมันสามารถเปลี่ยนหัวได้ก็มีหลายๆคลิปนะคลิปล่างๆลองไปดูกันนะอันนี้คือแบบเป็นที่เซตแล้วเรียบร้อยนะคะ เห็นไหมเอ่ยนี่ ก็จะเป็นแบบวอลลุ่มแบบนี้ ส่วนข้างนี้คือยังไม่ได้เซ็ตแล้วมันทำให้ดูแบบผมดูเสียมากๆด้วยเพราะว่าน้ำทำเสียเยอะเห็นทำสีเอ้ยทำสีเยอะเห็นปะแต่พอทำออกมาแล้วแบบเฮ้ยดูมีวอลลุ่ม สลวยสวยเก๋เป็นเงางามไปดูเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกเลยง่ายๆนะคะ แค่แบ่งผมเป็นชั้นๆค่ะ ใครที่เพิ่งหัดทำก็ทำเป็นช่อเล็กๆก่อนนะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ แล้วก็ไดนะคะ หลักการง่ายๆ คือนำผมสอดไปอย่างนี้ อันนี้คือน้ำยังไม่เปิดนะ แล้วค่อยๆม้วน ค่อยๆคลาย ค่อยๆม้วน ค่อยๆคลาย ไม่ว่าจะเป็นผมสั้นหรือว่าผมยาวนะคะ อย่างนี้นั่นเอง นี่แบบนี้ คืออันนี้วันนี้น้ำจะลอนไม่แน่นมาก คือจะแบบคลายๆ ไม่ได้แบบเป๊ะมากนะคะ เพราะว่ามันจะมีค่อนข้างที่จะหลายหัว มีถึง9หัวเลยทีเดียวนะคะ มันก็จะมีทั้งเป็นแปรงแบบนี้ ทั้งเป็นแบบอย่างนี้นะคะ นี่ มีหลายอันค่ะ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนนั่นเอง อันนี้คือน้ำจะลองสาธิตให้ดูก่อน ลองไปดูคลิปล่างๆได้นะคะ จากแบบนี้เลยอย่างที่บอกว่าพยายามให้มันโค้งสุดปลายนะคะ ไม่งั้นมันจะไม่กลมอ่ะ มันจะดูหักๆนะคะ แล้วก็ทำไมถึงน้ำถึงเลือกใช้ได้มากกว่าที่หนีบผมที่เป็นแบบนี้นะคะ ที่หนีบผมที่เป็นแบบนี้เนี่ย มันจะได้วอลลุ่มแบบแข็งอะค่ะ ซึ่งน้ำไม่ชอบ แต่เนี้ยมันจะดูแบบ โอเค เห็นปะมันจะดูแบบเป็นวอลลุ่มดีๆอ่ะ น้ำชอบนะคะ ก็เลยแล้วแต่คนนะว่าจะแบบชอบแบบไหนมากกว่าค่ะ แล้วก็คลายหมุนแล้วคลายหมุนแล้วคลายอย่างนี้เห็นไหม นี่ แล้วก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง เห็นไหมคะ เราจะได้แบบนี้แล้ว คือค่อยๆทำค่ะ อย่าแบบ คือน้ำอ่ะ บางทีน้ำไม่มีกระจกน้ำก็สามารถทำได้แล้วนะ เพราะว่าแบบทำทุกวันจริงๆ แล้วก็อย่างหนึ่งคือเราคนที่ทำสีผมนะ ทำผมตลอดเวลา ถ้าสมมติว่า วันไหนไม่ได้ผมเนี่ยจะไม่ได้เลย คือไดผมทุกวันจริงๆ แล้วก็ใช้ทุกวัน บางคนแบบเห็นรูปใน Instagram อย่างเงี้ย เฮ้ย ทำไมผมสวยจังไปไดที่ร้านไหนเปล่า ทำเอง ทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเลย ค่อยๆ นี่ทำไปเรื่อยๆนะคะจนถึงชั้นสุดท้ายแล้ว สามารถทำได้ทั้งผมสั้นและผมยาวนะคะเราก็จะมีรูปของลูกค้ารีวิวเยอะค่ะลองเข้าไปดูใน Instagram ได้ลูกน้ำช็อปนะคะ LOOKNAMSHOP เดี๋ยวน้ำขึ้นให้ดู นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตรงส่วนตรงข้างหน้าเนี่ยนะก็จะจับขึ้นมาอย่างนี้ค่ะแล้วก็ ม้วนย้อนขึ้นไปอย่างนี้ ทิ้งไว้แป๊บนึง นี่มันก็จะแบบไปข้างๆแบบนี้นะคะ แล้วเราต้องมาจับมาเซตอีกทีนึงเนี่ยถ้าสมมติว่าเราดูแล้วเฮ้ยวอลลุ่มมันโอเคหรือยังลองจับจับขยำขยำบางคนก็ใส่มูสก็ได้นะคะอย่างอันเนี้ยช่อนี้น้ำไม่โอเคใช่ปะน้ำก็ จับไปใหม่ อย่างนี้แล้วก็ ค่อยๆเก็บค่ะค่อยๆทำไปเราทำเสร็จแล้วเราก็ดูว่าเฮ้ยตรงไหนมันโอเคตรงไหนมันไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย หมุนไปเรื่อยๆเห็นไหมมันก็จะขึ้นไปละ คือจริงๆอ่ะเวลาคือน้ำอ่ะเป็นคนที่ต้องทำผมตลอดตลอดไงน้ำก็เลยแบบเฮ้ยเราลองฝึกทำเองดีกว่าไหมไปเสียค่าแบบค่าทำผมให้ร้านสระผมสระผมทีนึงก็200-300แล้วว่ากว่าจะได้กว่าจะอะไรเสร็จอย่างนี้ถูกปะ นี่เดี๋ยวทำข้างหลังอีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวทำให้ดู นี่ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า เห็นยัง นี่มันก็จะเป็นวอลลุ่มนะคะเหมือนแบบบางคนอะ หัวไม่ทุยหัวแบนเหมือนน้ำอย่างเงี้ยต้องทำผมให้แบบมีวอลลุ่มตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแบบ ได้ ในหนึ่งกล่องนะคะจะมีทั้งหมดแบบนี้เลยคือคุ้มมากทั้งเซตแบบนี้ไปเลยนะคะจริงๆราคามันอยู่ที่ 1,270 บาทแต่ว่าเป็นโปรโมชั่นเดือนเกิดของลูกน้ำนะคะซึ่งเดือนนี้เป็นวันเกิดของน้ำ31 มีนาคมนะคะแต่ว่า มีลดทั้งสเปรย์สลายไขมันก็ลด Reskin Mask ก็ลดนะคะแล้วก็คือสินค้าทุกอย่างที่น้ำขายน้ำลดหมดเลยโอเคปะ ไดนี้นะคะก็เหลือ 1,100 นะคะ บวก EMS 50 บาทก็เป็น 1,150 บาทนั่นเอง ก็ใครอยากได้ก็รีบสั่งนะคะ เพราะว่าของอ่ะ สังเกตดูถ้าในคลิป Socialcam น้ำถ้าน้ำไม่ได้ลงคือไม่มีของนะคะ ก็ลองสั่งลองไลน์กันมาได้เนาะอาจจะตอบช้าหน่อยเพราะว่า อย่างที่บอกค่ะหลายอย่างจริงๆค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะเป็นคนขายที่ไม่เคย make review อะค่ะ ไม่เคยบอกว่าฉันขายของวันนี้ฉันต้องตอบไลน์หลายร้อยแชทคือมาขอดูอัปเดตน้ำได้ตลอดคือน้ำเด้งแบบอย่างนี้ทั้งวันตลอดจริงๆนะคะ บางคนแบบน้ำเห็นแบบแม่ค้าบางคนแบบเออไม่ว่างตอบค่ะนู่นนี่นั่นค่ะแบบแต่น้ำเห็นแบบคนสั่งก็ไม่ได้เยอะเปล่าเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ของเราคือคนสั่งเยอะจริงๆ แล้วเราแบบทำการส่งกันแบบกระหน่ำ summer sale มากๆเลยนะคะ ส่วนมากไดเนี่ยน่าจะประมาณ 3 วันหลังโอนส่งนะคะ แล้วก็ นั่นแหละใครอยากได้ ไลน์มานะจ๊ะ หมดเขตโปรโมชั่นน่าจะประมาณวันที่ 15 มีนาคมนี้เท่านั้นนะคะ โอเคนะ bye bye ไปแล้วใครอยากมีผมสวยอย่าลืมใช้ไดร์เก้าหัวนะเจ๊แบบนี้นะเจ๊ จุ๊บจุ๊บ
Your style was holding ripped jeans, skin was showing, hot night wind was blowing.
และที่สำคัญนะคะถ้าหากว่าไลน์มาถามหรือว่าตอบช้าหรือไงเนี่ยต้องขอประทานอภัยจริงๆนะคะ เพราะว่าวันวันหนึ่งเนี่ยลูกค้าค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยทีเดียวค่ะ
So call me maybe. It's hard to look right at you, baby. But here's my number. So call me.